สบายดีพี่น้อง สวัสดีสวัสดีค่ะ เอฟ ซี สุขุสุคนสุหมองสุบอน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สาวลาวคนอินดี้เด้อพี่น้อง ตอนนี้น้ำอยู่ท่าเรือท่าช้างเนาะทุกคน มื้อนี้สิพาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะพี่น้อง ตอนนี้เราอยู่ท่าเรือท่าช้างมื้อนี้สิพาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ มาล่องเรือชมวิว สิพามา ร่องเรือหารักนะคะท่านผู้ชม บ่หยอกพี่น้อง สิพามาล่องเรือชมวิวสองฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยา ยามกลางคืนค่ะท่านผู้ชม มาเบิ่งนำกันเนาะ ว่าสิสวยงามขนาดไหนนะคะ เป็นเรือที่เราจะขึ้นในวันนี้นะทุกคน เรานั่งจากท่าช้างไป เอเชียทีคแล้วพี่น้องเขาจะไปเอเชียทีคเนาะ ในราคาสามสิบบาทนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศเนาะ คนมารอขึ้นเรือนะท่านผู้ชม
Please mind the gap between the boat and the pier. วัดอรุณ ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไป เรือข้ามฟากไปท่าพระบรม และไปวัดโพธิ์ ได้ที่ท่าเรือนี้ Next pier
ขึ้นมาอยู่ในเรือแล้วพี่น้องคนหลายแฮง
Change here for ท่าเปลี่ยน Ferry for วัดโพธิ์
บรรยากาศภายในเรือนะพี่น้อง แม่สวยมากพี่น้อง คนเต็มเรือเนาะ
วัดอรุณ วัดอรุณ สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ
อ๋อคนอะนักท่องเที่ยวทั้งนั้นเลย
วัดอรุณ วัดอรุณ For passengers alighting here, please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier.
อันนี้ก็ เป็นวัดอารุณเนาะจ้ะพี่น้อง ยามกลางคืนแบบสวยงามแฮงค่ะทุกคน อันนี้เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาตินะทุกคน โอ้ อันนี้เป็นนักท่องเที่ยว ที่จะขึ้นเรือลำนี้นะคะทุกคนนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยววัดอรุณเนาะ โอ้
ท่าเรือต่อไป ราชินี ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไป รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ได้ที่ท่าเรือ Next Pier ราชินี Change here for เอ็ม อาร์ ที Blue Line. Alight here for คลองตลาด ราชินี ราชินี สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ ราชินี ราชินี ท่าเรือต่อไป ราชวงศ์ ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไป เรือข้ามฟากท่าดินแดง และไปสำเพ็ง เยาวราชได้ที่ท่าเรือนี้ Pier ราชวงศ์ Change here for ท่าดินแดง Ferry. Alight here for Sampeng and Yaowarat Chinatown.
ด้านหน้าของเราก็เป็นสะพานพุทธนะคะ ว้าว ด้านหน้าของเราอีกก็เป็นสะพานพระปกเกล้านะคะทุกคน
ไอคอนสยาม และรถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีทอง ได้ที่ท่าเรือนี้ Next pier, Icon Siam. Change here for Icon Siam Shuttle Boat and B T S Gold Line.
ไป ถึงแล้วไอคอนสยามทุกคน โอ้ ต่างชาตินะคะ ถ่ายรูป ทุกคนเลยพี่น้อง
ไอคอนสยาม ไอคอนสยาม สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ Icon Siam Icon The gap between the boat and the pier.
ไป
ท่าเรือต่อไป สาทร ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไป ไอคอนสยาม เรือรับส่งไอคอนสยาม และรถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีแดง ได้ค่ะ Next Pier.
ราคาเรือสามสิบบาทแต่ว่าวิวที่ได้ชมอยู่นะโอ้โหหลากหลายแฮงพี่น้อง วิวยามกลางคืนเนาะสวยมากนะ
สาทร สาทร สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริ
น้อง ตอนนี้เราก็อยู่ที่ท่าเรือสาทรเนาะทุกคนเนาะ เพิ่นจอดให้ลงอยู่สาทรพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่ได้ไปฮอดเอเชียทีคซ้ำก็เลยลงอยู่ท่าเรือสาทรนะคะท่านผู้ชม โอเคเนาะพี่น้องบ่ไปฮอดเอเชียทีคซ้ำนะ โอเคคลิปนี้ก็ยาวแล้วเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สิขอจบคลิป ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศเอาไว้เพียงส่ำนี้นะจ๊ะที่จริงแล้วอะถ้าอยากไปเอเอเชียทีคก็ได้พี่น้องเราต้องนั่งเรือ อ่าสาย เรือธงส้มน่ะพี่น้องต่อไปเนาะเอเชียทีคเพิ่นบริการฟรีเด้อทุกคนแต่ว่าน้ำบ่ได้ไปเนาะ ก็เลยสิลง อยู่สาทรแล้วก็สิกลับบ้านแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลิปแล้วก็ขอเก็บภาพบรรยากาศเอาไว้เพียงส่ำนี้เด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ล่องเรือหารักวันนี้ ต่อยอกพี่น้อง ล่องเรือพาชมความ งามของริมแม่น้ำเจ้าพระยาสองฝั่งเนาะทุกคน อันนั้นก็เป็นสะพาน ตากสินเด้อพี่น้อง ไปแล้วบ๊ายบาย